สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม ท่องเที่ยวสุดใจแบบพอเพียงนะครับ ก็วันนี้ก็มาหาปลาครับผม ตามหนอง นี่ก็มาวางกัดทิ้งไว้ครับผม ได้มาวางกัดทิ้งไว้ เมื่อวานนี้มาวางไว้ก็ไม่ได้ถ่ายทำครับ เพราะฝนตกตกแรงมากครับเมื่อวานนี้ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายทำครับผม วันนี้ก็จะมากู้ครับ กู้กัด ดูบรรยากาศครับผม ก็มีเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับเมื่อวานนี้ ดูปลาเยอะเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาไหมวันนี้ ลุ้นกันเลยครับ โอ้ นี่ครับ สงสัยติดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ ตายครับผม ปลากระดี โอ้ นอน ใส่ปลาช่อนครับผม ไซส์สวยขนาดพอดีเลยครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนติดกัด สงสัยติดตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยครับปลาช่อน เสียดายครับเสียดายตาย ปลาตาย ทำแดดเดียวได้ครับผม ตากแดดผ่าหลังตากแดด ว่ามันจะมีแดดไหม ถ้าฝนตกก็ไม่มีแดดอีก ทำปลาแดดเดียวไม่ได้ น้ำใหม่ครับฝนตก ปลามันตื่นน้ำดีใจได้น้ำ ที่ภูเก็ตช่วงนี้ฝนก็ตกครับ 2-3 วันนี้ตกทั้งวันเลย ปลาขึ้นดี จอม ปลาช่อน ช่อนปลานิล กัด2 เซนครับปลาไม่ใหญ่ ลุ้นหาตัวที่2ครับผม ปลาตัวเล็ก ติดกัดแล้วมันตาย นะครับ1 ตัว เดี๋ยวเมื่อวานนี้ไม่ได้มาดูแล้วฝนมันตกผมก็ไม่ได้มาดู จะได้ติดปลาก็ตายแล้ว ครับตัวที่2ปลาช่อน ไปต่อว่าจะมีอีกไหมครับผม เป็นปลาตัวเล็กครับเนี่ย ปลากระดี หมดปลากันครับหมดยากปลากระดี ไปทอด โอ้ติดตายหมดครับ ปลากระดีเยอะ ดูต่อครับจะได้ไหม มีปลาไหม เห็นพันๆอยู่ครับไม่รู้อะไร ดูกันครับ ไม่ใช่ปลาไหม เป็นไงบ้างตรงนี้ โอ้ ปลาดุกปลาดุกครับผม ปลาดุก ไซส์พอได้ครับ ไซส์โอเคแล้วครับพอได้ ปลดปลากันครับ เสียวเหมือนกันปลดปลาดุก ครับลุ้นกันต่อครับ เพิ่งปลดปลาดุกเสร็จ โอ้ตายหมดครับปลา
โอ้ยหาเรื่อง
ครับผม ตอนนี้ก็ยามบ่ายครับ ช่วงเช้าก็มากู้กัด
โอ้ดี
ก็ได้ปลาอยู่
เฮ้
ได้ปลาดุกได้ปลาช่อนปลานิล
น
ก็ได้หลายตัวครับ
เดี๋ยวยังไม่รู้นะ
ก็
ตีน
ช่วงเช้าก็เกิดอุบัติเหตุหน่อย กล้องโทรศัพท์ตกน้ำครับผม
เนี่ย
ดำน้ำเลยกล้อง ก็เลยต้องยกเลิก ปลดปลายังไม่เสร็จเลยกล้องมัน หงายท้องก่อน พอดีกล้องตั้งใส่กระมัง มันหัวทิ่มเลย ต้องเปลี่ยน
เจ๊ถ้าคันเบ็ดเคนะ
มาเป็นช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็ พาลูกๆมา นี่ครับตามข้างหนองน้ำที่วางกัดไว้แหละ ลูกๆก็มาเฟี้ยงเบ็ด ล่อปลาอะไรลูก
ปลาช่อนครับ
ชะโดเลยเหรอ
ใช่ครับ
น้องเขาว่าจะมาเอาปลาฉลามครับ ฉลามหรือปลาใบเหรอลูก
ฉลามครับฉลาม ปลาใบด้วย
ปลาใบตัวใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้หลังคาพัง
ตัวเล็กตัวเล็กนี่ไม่เอาปล่อยมันไป
ตอนนี้ก็ กำลังก่อไฟ ย่างปลาครับ ย่างปลาที่ได้มาเมื่อเช้า
พ่อ เอาเหยียบปลาให้หน่อย
นี่ก็ก่อยากหน่อยเพราะมัน ไม้มันเปียกครับ เดี๋ยวจะเป็นฐานก็ต้องรอสักพักครับ ย่างปลาแล้วก็กินกับส้มตำกับลูกๆนี่ครับ
เจ๊
มาลูกๆมาปิกนิก
น้ำก็ผีไหม น้ำไปดูก็ผีไหมอย่า
ทำกินแบบง่ายๆครับผม ข้างริมหนองเลยครับ ไม้ก็หาแถวนี้นะครับ ไม้เยอะ แต่ก่อยากหน่อย เปียก ไม้เปียก ไฟแรง ไฟแรง ไฟแรงไปนิดครับ กำลังจะเป็นถ่าน ที่ไปทำปลามาอยู่ครับผม ทำปลาย่าง เอามากินกับส้มตำ นี่พาลูกๆกินส้มตำ นี่ก็เตรียมทำส้มตำครับผม เตรียมส้มตำแล้วก็รอปลาย่างสุกครับ รอให้ปลาย่างสุกก่อน แล้วก็กินส้มตำ
นี่ ข้างหลัง
ตำพริกกระเทียมครับ เส้นมะละกอ มะเขือเทศ น้ำปลาร้า ดูปลาย่างนะครับ มะเขือเทศครับผม มะเขือเทศ มะนาว น้ำปลาร้าครับ ใส่มากก็แซ่บมาก อันนี้ผงปรุงรสครับผม เดี๋ยวว่าไปหาเก็บผักแถวนี้ครับ ผักก็ไม่ต้องไปเก็บไกล หาแถวนี้ โอ้ กลิ่นหอมครับผม ได้บรรยากาศด้วย ตามทุ่งริมหนองครับ บรรยากาศแซ่บอย่าบอกใครเลยครับผม เส้นมะละกอครับ ภาษาใต้เขาเรียกลอกอครับ ภาษาเหนือเขาเรียกกล้วยเต้ด อีสานก็เรียกบักฮุง เส้นบักฮุง ตำบักฮุง คนใต้ก็ส้มตำลอกอ หน้าตาน่ากินครับผม ก็ตำแบบไม่เผ็ดมากครับผม พอดีพอดีเพราะให้เด็กกินด้วย อร่อยครับ
ยังไม่เช็ค
ใช้ได้เลย อร่อยอร่อยอร่อย บรรยากาศตามทุ่งครับ ถ้าได้ส้มตำข้าวเหนียวโอ้ใช่เลยครับ นี่ก็ปลายอดก็รู้แล้วครับ ถ้าได้ไก่ย่างเนี่ยยิ่งร้อยใหญ่ครับ นี่ครับส้มตำ
นี่วันนี้ไง
แบบง่ายๆครับผม ทำกินเองได้ครับ
ที่นี่หน่อย ลำไยนอกโลก นะครับคือปลานะ
นี่กำลังย่างปลาเยอะ ปลานิล
ใช่
เกือบสุกแล้วครับ นี่สุกได้ที่แล้ว น้ำลายแตกครับ ส้มตำก็เสร็จแล้ว
แล้วส้มตำด้วยครับ ผักนี่เก็บเองครับ
ผักก็หาแถวนี้แหละครับ
ธรรมชาติ
ปลาก็เนี่ยหนองนี้แหละครับ
ใช่ครับตรงที่เราไปวังกัดกันครับ
ไปนะ ใส่ถาดเลยเอาพร้อม
กินได้
ได้เวลากินแล้วครับ
นะครับ
ลูกนั่ง นั่งนั่งเลยดิ มาครับกินส้มตำครับผม ส้มตำปลาดุกย่างครับปลานิลยังไม่สุกที ปลานิลต้องรอสักพักก่อน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ใช้มือเลยครับ นี่ลูกจะจับโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะพ่อพัง พ่อซื้อมาหลายแสน
โอ้เล อร่อยมากครับ กับส้มตำ
ยอดมะระครับมะระขี้นก หาแถวนี้ ขมๆ กินกับส้มตำ เข้ากันครับ สำหรับคนที่ชอบขมๆ ปลาย่างปลาดุกย่างหมักเกลือครับ เนื้ออร่อยครับ ดุกสดๆเลยครับ ปลาดุกนา เข้าเลยกินกับส้มตำเลยครับ
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยค่ะ
ตามด้วยยอดมะระครับ ผักเราบนเอิญไม่ค่อยมีเวลาแล้วครับ เดี๋ยวฝนมันจะตก ก็เลยต้องรีบทำคลิปครับ ขม
ใบอะไรวะ
ผักสมุนไพร นี่พ่อกินได้คนเดียว
ถ้ากินแล้วตาย
ไม่ตายรู้มันเป็นยา
อ้าวรวมพิษเหรอ
เป็นยารักษาโรคเบาหวาน
อ๋อ
กินได้ ถ่ายท้องครับยานี้ แขกไม่รับเชิญ เดี๋ยวมากินกับเราอ่ะ บรรยากาศอร่อยครับ ใช้ได้ ขาดข้าวเหนียว
ใช้ได้ อร่อยครับ โอ้ โห
ลูกถูกใจครับ ลูกชอบบรรยากาศอย่างเงี้ย ตามทุ่ง หลงป่าเอาตัวรอดได้ครับเด็กสองคน กินง่าย เป็นคนใต้ครับแต่ว่าผมเลี้ยงแบบให้ออกแบบแถวๆบ้านผม บ้านผมก็อยู่แถวๆบ้านนอก
ภาษา อีสาน
ทักทายเป็นภาษาใต้หรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มากมากครับมากมาก
โอ้แค่ไม่ได้รับเชิญนะมาแล้ว นั่งลงนั่งลง
แม่งขอสนใจ
มาทักทายเอา
มันหมามาทักทายเรานะครับ
มันคิดว่ามันติดตามเรา FC มันจะมากดไลค์กดแชร์ให้เราอยู่ พอดีมีแฟนๆมาดูครับผม มาอยู่สองตัว ล็อกไวเลอร์ สงสัยได้กลิ่นส้มตำปลาดุกย่างครับผมก็เลยมา
เขาบอกว่า ร้านนี้อร่อยมากเลยครับ
ปลา
เจ๊เอาไม่เอา
มะเขือเทศครับผม
ยืน
เดี๋ยวรอปลานิลก่อน
ปลานิลก็มีอีกเยอะมากครับ นี่ครับ
ปลานิลกำลังจะสุก
FC มาครับ
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับมันครับ
นี่ครับปลานิล กำลังจะสุกอยู่ครับ
โอ้ยเราจะกินกันเนาะ กินดัง
อย่ามากินกับเราหรอก มาทักทายเรา
FC ครับ FC
นั่ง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 ลง
แย่งกันเลยนะครับ ผมได้กินสักนิดเดียวเลย
เกล นั่งลงอย่าฮะ อย่าดุกดิก
พอดีไปกินน้ำมานะครับเมื่อกี้ครับ
เอานั่งลง
อร่อยมากเนื้อ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าลืม
กดติดตามให้ด้วยจะได้มีกำลังใจทำ
คลิปต่อไปครับ
คลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ก็ท่องเที่ยว สุดใจแบบพอเพียงนะครับผม อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ
ในช่องของสุดใจนะครับ ท่องเที่ยวสุดใจแบบพอเพียงครับ วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
ส้มตำก็ อร่อยครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยครับผม
ใจ
อร่อย อร่อยขาดสุดยอด แซ่บอีหลี สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม เอาบ๊ายบายแล้ว